Okay. Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ และก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมมาพบกับครูอภินันท์เช่นเดิมนะครับ ในหน้าที่ 87 แล้วนะครับสำหรับหนังสือ Access 2 สำหรับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.2 นะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ผมวันนี้เกี่ยวกับ Culture Corner นะครับ ก็คือมุมวัฒนธรรม มุมวัฒนธรรมวันนี้นำเอาเรื่อง Famous Markets in London นะครับ ก็คือตลาด ที่มีชื่อเสียงในกรุงลอนดอนนะครับ ตลาดที่มีชื่อเสียงในกรุงลอนดอนนะครับ ตลาดแรกนะครับก่อนที่จะพูดถึงตลาดแรก มาแปลจงจัวพาดหัวข่าวตรงนี้ก่อนนะครับ หรือบทความตรงนี้ก่อนนะครับนะแปลว่า London is famous for its museums and historic site ลอนดอนนะครับกรุงลอนดอนนั้นเป็นนะครับ site แปลว่าที่ตั้งนะครับ ต้องแปลมาจากหลัง นะครับ เป็นที่ตั้งของสถานที่ประวัติศาสตร์นะครับ historic และพิพิธภัณฑ์นะครับ for it นะครับที่มีชื่อเสียงมากของมันในนี้ก็คือของกรุงลอนดอนนั่นเองนะครับ นี่คือแปลตามคำศัพท์นะครับผมถ้าแปลให้เข้าใจง่ายคุณครูก็แปลว่ากรุงลอนดอนเป็นที่ตั้งพิพิธภัณฑ์และสถานที่ประวัติศาสตร์ แค่นั้นก็โอเคเลย But แต่ว่านะครับ that is not all นั่นก็หมายความว่าไม่ได้ ทั่วทั้งเมืองนะครับนะที่จะเต็มไปด้วย ถนนแห่งประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์นะครับ ไม่ใช่ทั้งเมือง There are also a lot of street markets และก็มีนะครับนะร้านจำหน่ายสินค้าบนถนนนะครับมากมายนะครับ เรียกว่า street market นะครับ To visit เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมนะครับ all year round นะครับ all year round แปลว่าตลอดทั้งปีนะครับ นี่คือคำแปล วันร้านแรกนะครับที่ในหนังสือเขาแนะนำมาให้เราแปลกันนั่นก็คือร้าน Borough นะครับนะคุณครูอ่านว่า Borough ก็แล้วกันนะครับ Borough Market นะครับ ตลาด Borough นะครับ ตลาด Borough หรือว่า Borough Market นะครับ แปลอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนได้เห็นคำแปลด้วยนะครับผม Borough Market is London's oldest fruit and vegetable market นะครับ Borough Market ตลาดโบโรนะครับ เป็นตลาดที่เก่าแก่ที่สุดนะครับของกรุงลอนดอน เป็นตลาดขายผลไม้และก็พืชผักต่างๆนะครับผม fruit and vegetable Visitors นะครับนักท่องเที่ยว can find many different products สามารถที่จะหาซื้อนะครับ can find ในที่นี้ก็คือสามารถหาซื้อนะครับ ไม่ใช่ไปหาเฉยๆนะ แต่ถ้าแปลตามคำศัพท์ แปลตามคำศัพท์แหมคุณครูพูดเร็วพูดผิดนะครับ ต้องขออภัยด้วย สามารถหาซื้อนะครับ many different products product ในที่นี้ก็คือผลิตภัณฑ์ หรือในที่นี้หมายถึงอาหารนะครับนะ เพราะกำลังพูดถึงตลาดที่จำหน่ายอาหารนะครับ อาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับ different ที่แตกต่างกันไป many มากมาย including นะครับ รวมไปถึงนะครับ including รวมไปถึง meat แม้กระทั่งเนื้อนะครับ and fish แล้วก็ปลา at really good price นะครับในนะครับ at ตรงนี้ในราคานะครับ price good price นะครับในราคาที่ถูกนะครับ good price ราคาดีในที่นี้ก็คือราคาที่ไม่แพงนะครับ really จริงๆนะครับ If you get hungry นะครับ ถ้าหากว่าคุณหิวขึ้นมาแล้วก็นะครับ แปลว่าอย่างนั้น try ลองดูนะครับ the burger นะครับ ลองรับประทานเบอร์เกอร์ ลองชิมเบอร์เกอร์ดูนะครับ that ซึ่ง people prepares on the spot ถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ people แปลผู้คน prepare ว่าตเตรียมนะครับ on แปลว่าบน the spot แปลว่าจุดนั้นๆนะครับ ในสถานที่นั้นๆ แต่แปลเป็นไทยหมายถึงเบอร์เกอร์ที่ทำกันขึ้นสดๆเลยนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ จากชิ้นไหมที่คนขายแต่เตรียมทำกันสดๆนะครับ They are really delicious. They ในที่นี้คือ เบอร์เกอร์นะครับนะเบอร์เกอร์เหล่านั้นล้วนแต่อร่อยจริงๆนะครับ แปลว่าอย่างนั้น โอเคจบนะครับผมไปร้านต่อไป ร้านต่อไปคือร้าน Portobello Antique Store นะครับ ชื่อร้านนะครับนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ รู้สึกเสียงจะดังซ่าๆนิดหนึ่ง Antique นะครับ แปลว่าโบ Portobello Market นะครับ ตลาด Portobello is one of London's largest market นะครับ เป็นตลาดหนึ่งที่ largest นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับของกรุงลอนดอน Visitors นะครับ นักท่องเที่ยว can buy anything สามารถซื้อบางสิ่งบางอย่าง from antique furniture and souvenir จากนะครับผมร้านที่จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ และก็ของที่ระลึกนะครับ souvenir ที่ antique นะครับ ที่เก่าแก่โบราณโบราณ To clothes นะครับ หรือไม่ก็เสื้อผ้านะครับ and exotic fruit นะครับ ก็คือผลไม้ปลอดสารพิษนะครับนะ exotic fruit from the Caribbean ซึ่งผลไม้เหล่านั้นมาจาก แถบคาริเบียนนะครับ If you get tired ถ้าเกิดคุณรู้สึกเหนื่อยนะครับนะ make sure ให้มั่นใจเลยว่า you have a coffee นะครับ คุณสามารถที่จะไปดื่มกาแฟ and some sweet และก็พร้อมกับขนมหวานนะครับ from one of the Portuguese bakery นะครับ ซึ่งเป็นขนมหวานจากร้านเบเกอรี่ของโปรตุเกสนะครับ Oh the Moroccan นะครับคาเฟ่หรือไม่ก็ที่คาเฟ่ของชาวโมร็อกโกนะครับนะมีจำหน่ายอยู่ที่นั่นด้วย ก็คือทั้งของโมร็อกโกและก็ของโปรตุเกสนั่นเอง โอเคนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ ไปต่อนะครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับคำสั่งบอกว่า look at the picture ให้นักเรียนดูที่รูปภาพนะครับ Where can you buy คุณสามารถที่จะซื้อมันได้ที่ไหน ในรูปภาพก็มี meat and fish นะครับ เนื้อและปลา clothes นะครับ เสื้อผ้าต่างๆ souvenirs นะครับ ของที่ระลึก antique furniture นะครับเฟอร์นิเจอร์ยุคเก่าๆ fruit and vegetables นะครับ ผลไม้และผัก คำตอบก็คือคุณสามารถซื้อเนื้อและ fish นะครับ และปลาซื้อผลไม้ fruit and vegetables และผักนะครับได้ที่ Borough Market นะครับนี่คุณครูทำให้อย่างนี้นะครับ ไม่ได้ตอบเป็นประโยคนะ คุณสามารถซื้อ clothes เสื้อผ้าต่างๆ souvenirs ของที่ระลึก antique furniture นะครับเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ได้ที่ร้าน Portobello Market นะครับ ที่ตลาด Portobello นะครับผมนี่คือคำตอบ มาข้อที่สองครับผมเขาบอกว่าให้ read again ให้อ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ answer the question แล้วก็ให้ตอบคำถาม explain the words in bold แล้วก็ให้อธิบายคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบด้วย นั่นก็คือให้อ่านอีเมลนี้นะให้อ่านเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวทึบก็นี่นะครับ เช่นคำว่า tired เป็นต้นนะครับนะ มาตอบคำถามกันเลยครับเขาถามว่าอะไรครับข้อหนึ่งคุณครูก็นำมาเขียนให้อีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ Which market offers more choices นะครับ to visitors ตลาดอะไรนะครับที่ offer ที่เสนอ more choice ตัวเลือกมากกว่า to ต่อ visitors ต่อนักท่องเที่ยว ก็คือตลาดไหนที่เสนอตัวเลือกให้กับนักท่องเที่ยวมากกว่านะครับคำตอบสั้นๆนะครับก็คือ Portobello Market นะครับ นี่คือตอบสั้นๆเลย ข้อที่2นะครับนะคุณครูก็นำมาเขียนให้อีกทีหนึ่งนะครับ Where can you buy products คุณสามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่ไหนนะครับ from จาก other country ที่สั่งมาจากต่างประเทศนะครับ นี่นะครับคำแปลของข้อที่ 2 ตัวสีฟ้านะครับคำแปลคำตอบก็สั้นๆอีกเช่นเคยนะครับ ตัวแดงๆก็คือ Portobello Market นะครับ นั่นก็คือต่างประเทศอะไรครับ คือกาแฟจากโปรตุเกสนะครับ หรือไม่ก็คาเฟ่จากโมร็อกโกนั่นเอง ไปข้อที่ 3 ครับข้อที่ 3 ก็ถามว่า where can you eat food คุณสามารถที่จะรับประทานอาหารที่ prepare at the times you are there ที่ตระเตรียมไว้ในเวลาที่คุณอยู่ที่นั่น คือคุณไปอยู่ที่นั่นเขาก็ตระเตรียมกันมาสดๆเลยนะครับ หรือ prepare on the spot นั่นเองนะครับ ที่เขาใช้สำนวน นี่คือคำแปลนะครับคำตอบก็สั้นๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือ Borough Market นะครับผม ไปข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะครับ ก็ถามว่า what is the author's purpose in writing the text? เขาถามว่าจุดประสงค์นะครับนะ purpose แปลว่าจุดประสงค์ apostrophe s แปลว่าของของนักประพันธ์หรือนักเขียน in writing ในการเขียน the text บทความนี้นะครับนะ what คืออะไร นี่คือคำแปลนะครับคำตอบสั้นๆนะครับก็คือ the author's purpose is to inform reader about two of London's famous street markets and encourage them to go there. แปลว่านะครับจุดประสงค์ของนักประพันธ์หรือของนักเขียน is คือ to inform เพื่อที่จะแจ้งให้ readers ให้ผู้อ่านทราบ about เกี่ยวกับ two of London's famous street market คือตลาดที่จำหน่ายสินค้าบนถนนที่มีชื่อเสียงของกรุงลอนดอนสองแห่ง ต้องแปลมาจากหลังนะครับนะ and และ encourages them และก็กระตุ้นนะครับนะ encourage กระตุ้นให้ them ก็คือให้ผู้อ่านเหล่านั้น to go there ไปเที่ยวที่นั่นนั่นเองนะครับ นี่คือคำแปล แล้วเขาก็ถามขึ้นมาข้อหนึ่งว่า which market แล้วตลาดไหนแล้วครับ would you like to go ที่นักเรียนนะครับ อยากที่จะไปเที่ยว why ทำไม นี่คือคำแปลนะครับ คุณครูก็ตอบให้สั้นๆว่า I would like to visit Portfolio Market because it sells a wide range of interesting things. There are more interesting things than Borough Market.
แปลว่าฉันอยากที่จะไปเที่ยวตลาดพอร์โตเบโลมากกว่านะครับ because เพราะว่า it sell มันขายนะครับ a wide range of interesting things นะครับ ก็คือขายสิ่งที่น่าสนใจนั้น wide range แปลว่า ขายแพร่หลายมากกว่านะครับ หรือว่ามีมากกว่านั่นเองนะครับคำว่า wide wide แปลว่ากว้างนะครับนะ range แปลว่าแหล่งแหล่งที่กว้างนะครับ ก็คือขายได้มากกว่านั่นเองนะครับ มีสินค้ามากกว่านั่นเองนะครับ There are more interesting things และ than นะครับ แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าตลาดโบโรนะครับนะ ก็เลยอยากไปตลาดพอร์โทเบโลมากกว่า นี่คือคำแปลนะครับ แล้วก็คำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนะครับ word in bold คำศัพท์ที่เป็นตัวทึบก็มีคำว่า products products ในเรื่องนี้นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคุณครูเน้นนะครับนะสำหรับเรื่องนี้ก็คือ goods for sale สินค้านะครับที่มีไว้ขายนะครับนะ สำหรับเรื่องนี้ try นะครับแปลว่าทดลองทดลองในที่นี้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับนะก็คือให้ท่านผู้อ่านไป test คือไปชิมนะครับ ไปลองชิมนะครับ Prepare on the spot นะครับ เมื่อกี้ที่คุณครูบอกนะครับ แปลตามคำศัพท์ prepare ว่าจะเตรียม on แปลว่าบน spot แปลว่าจุด ตระเตรียมกันบนจุดนั้นๆเลย นั่นก็คือทำกันสดๆเลยนะครับ freshly made นะครับนะ freshly made แปลว่าทำกันสดๆนะครับ antique นะครับ แปลว่าโบราณ โบราณก็คือ a piece of furniture เป็น เฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นชิ้นส่วนของเฟอร์นิเจอร์ เป็น jewelry นะครับ เป็นเพชรพลอย etc. เป็นต้นนะครับ that ซึ่ง was made เป็น passive voice นะครับนะ ถูกทำขึ้นมานะครับ verb to be ตามด้วยกริยาช่อง 3 ตรงนี้นักเรียนตอบฟันธงลงไปเลยนะครับ ว่าเป็นกริยาช่อง 3 เพราะตามหลัง verb to be นะครับ เป็น passive voice แปลว่าถูกทำขึ้นมา a very long time ago ใช้เวลานานผ่านมาแล้วนะครับทำนานทำเสร็จผ่านมาแล้วนานนะครับเขาเรียกว่า antique นะครับ คือเก่าแก่โบราณโบราณแล้วหรือว่า ancient นะครับ and is therefore valuable และก็สิ่งเหล่านั้นเป็นของที่มีค่านั่นเอง ส่วน tired นะครับ อ่านว่า tired นะครับอย่าอ่านว่า tired นะครับ อ่านว่า tired แปลว่าเหนื่อยนะครับ นั่นก็คือ feeling of needing sleep or rest rest ในที่นี้แปลว่าพักผ่อนนะครับนะไม่ได้แปลว่าส่วนที่เหลือนะครับ เหนื่อยก็คือความรู้สึกต้องการที่จะนอนหรือต้องการที่จะพักผ่อนนั่นเองนะครับ เรียกว่าเหนื่อย จบนะครับคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบ ไปข้อที่ 4 ต่อครับข้อที่ 4 คำสั่งบอกว่าให้ writing ให้นักเรียนเขียนว่า is there a street market มีนะครับ street market ตลาดที่จำหน่ายสินค้าอยู่บ้างไหม in your town หรือว่า your city ในเมืองของคุณนะครับ หรือบ้านของคุณ What is it like มันมีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ ก็คือขายอะไรบ้างนั่นเองนะครับ What can people buy there และผู้คนสามารถไปซื้ออะไรบ้างที่นั่นนะครับ Write a short paragraph ให้นักเรียนเขียน paragraph ย่อหน้าขึ้นมาสั้นๆ Decorate ให้ตกแต่งนะครับ your paragraph ย่อหน้าของคุณนั้น with pictures ด้วยรูปภาพ คุณครูก็นำรูปภาพของตลาด Center Point นะครับของจังหวัดตรังนะครับผมและก็แผงจำหน่ายปลาหมึกนะครับนะซีฟู้ดต่างๆ ก็เลยเขียนเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคำแปลอยู่ด้านล่าง ก็เลยเขียนให้ว่า in my city นะครับ ในเมืองของฉันหรือในจังหวัดของฉันนั้น there is a street market มีตลาดที่จำหน่ายสินค้าบนถนนนะครับ เหมือนกัน every Friday นะครับ ทุกๆวันศุกร์นะครับนี่คุณครูสมมุติกันเองนะครับนะความเป็นจริงนั้น รู้สึกว่าเขาจะขายทุกวันหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะตลาด Center Point เนี่ย It is called นะครับตลาดนี้นะครับเรียกว่าตรัง Center Point Street Market นะครับนี่นะครับป้ายเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ ตลาด Center Point คุณครูใส่คำว่าตรังนิดหนึ่งจะได้รู้ว่าอยู่จังหวัดตรังนะครับ It's very busy มันเป็นตลาดที่มีคนเยอะนะครับ It's very busy เนี่ย because เพราะว่า the price are very good นะครับใช้สำนวนเหมือนกับในหนังสือนี้นะครับ เพราะว่าราคานั้นดีเหลือเกินคำว่าราคาดีคือราคาไม่แพงนะครับผม You can buy คุณสามารถซื้อ some food อาหารต่างๆได้นะครับ such as เช่น seafood นะครับนะอาหารทะเลนี่เลยนะครับนะปลาหมึกอะไรต่างๆนะครับ noodle นะครับนะก๋วยเตี๋ยวนะครับ หรือแม้กระทั่ง clothes นะครับพวกเสื้อผ้าต่างๆนะครับ นาฬิกา or accessory นะครับก็คือเครื่องประดับนะครับ มีนาฬิกา มีรองเท้าอะไรบ้างเล็กๆ น้อยๆ แต่ส่วนมากก็จะเป็นอาหารนะครับผม จบนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับนะในการเขียนอธิบายในข้อที่ 4 นี้นะครับแล้วก็จบเลยนี่คือคำแปลนะครับผมที่คุณครูแปลภาษาอังกฤษให้เมื่อกี้นะครับ นี่เป็นภาษาไทย ตามสไตล์การสอนของครูพี่นันที่อักษรวิ่งด้านบนนะครับนะเขียนแปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับ แล้วก็จับมาเขียนให้ทุกประโยค ที่แปลนะครับ แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับผม คุณครูพี่นันก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน และก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่วยช่วยแชร์กันนะครับนะบอกให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าคุณครูนำหนังสือมาสอนให้นะครับนะเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาศึกษาก่อนที่จะไปเรียนกับคุณครูประจำวิชานะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณครูจะทำออกมาไม่ทันนะครับ เพราะคุณครูทำมา 5 เล่มนะครับ นักเรียนก็ขอให้คุณครูทำหน้าที่ 88 89 90 ไปเรื่อยๆ จนถึงหน้า100กว่าแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คุณครูทำได้ถึงหน้า 87 เองนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยนักเรียนด้วยนะครับ โอเคครับผมคุณครูก็ขอจบหน้า 87 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในหน้า 88 นะครับ สวัสดีครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.